สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ทุกท่าน เป็นข่าวดีอีกแล้วครับทุกท่านนะครับ หลังจากที่ค่ายโตเกียวมิวสิคครับพี่น้องนะครับ ก็ได้เข้าไปชิงรางวัลในส่วนของรางวัลดาวเมขลาประจำปีนี้ครับทุกท่านนะครับ 2568 นะครับ ในส่วนของคณะหมอลำยอดนิยมแห่งปี ป๊าด พี่น้อง ผลโหวตล่าสุดนะครับ ทุกท่านนะครับ ค่ายโตเกียวมิวสิคเนี่ยมาอันดับ 1 ครับ ตามภาพที่เห็นเนี่ยครับ เป็นแท่งกราฟสีม่วงนะครับ DM15 นะครับ เบอร์นะครับ ในส่วนของการโหวตครับ มีอยู่ 6 คณะที่เข้าชิงรางวัลครับทุกท่านครับ ก็มีอย่างที่บอกไป หมอลำใจเกินร้อยนะครับ เสียงวิหค ปฐมบันเทิงศิลป์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ค่ายโตเกียวมิวสิคนะครับ แล้วก็ระเบียบวาทะศิลป์ครับพี่น้อง ตอนนี้เนี่ยค่ายโตเกียวมิวสิคนำอยู่อันดับ 1 ครับพี่น้องนะครับ เริ่มโหวตแล้วครับ ตั้งแต่วันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ จนถึงสิ้นเดือนครับพี่น้อง วันที่ 31 กรกฎาคม เวลาแบบ 6 ทุ่มนะครับ หมดเขตครับทุกท่านนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยวันที่ 15 นะครับ ผ่านมาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่ง ค่ายโตเกียวมิวสิคเนี่ยนำอยู่อันดับ 1 ครับตอนนี้ครับพี่น้องนะครับ วิธีการโหวตนะครับ ง่ายๆ พี่น้องก็เข้าไปที่ในส่วนของเว็บไซต์ก็ได้ครับ แล้วก็ในเพจ ในส่วนของสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยนะครับ เพิ่นก็สิมีลิงก์ให้เฮากดเข้าไปครับพี่น้อง พอกดเข้าไปแล้วก็สิให้ล็อกอินผ่านอีเมล แล้วก็ใส่รหัสนะครับ กดเข้าไปนี่มันจะมีวิธีการโหวตนะครับ แบบซี่ก็คือโหวตสแกน QR code ก็ได้นะครับ พี่น้องนะครับ หรือว่าผ่านเติมเงินผ่าน e-wallet นะครับ แล้วก็ผ่านช่องทางพร้อมเพย์ บัตรเครดิต ทรูมันนี่ต่างๆ นะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ 4 ก็เลือกจำนวนคะแนนที่ต้องการโหวตนะครับ 1 คะแนน 10 บาทครับพี่น้อง 10 คะแนนก็ 100 120 คะแนนก็ 1,000 1,500 คะแนนก็ 10,000 ครับพี่น้อง ป๊าดนะครับ แต่ว่าพลังของ FC ค่ายโตเกียวมิวสิคเนี่ย ตอนนี้เนี่ยบุกเข้าไปโหวตเนี่ยเยอะมากครับ จนว่านำโด่งเป็นอันดับ 1 ครับพี่น้องนะครับ ว่าจะครองอันดับ 1 จนถึงสิ้นเดือนนี้หรือเปล่า อันนี้ต้องลุ้นกันครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ เพจบักเปียกเพิ่นก็แปะลิงก์มาให้เรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ Lady Sweden นะครับ เพิ่นก็แปะลิงก์มาไว้คือกันครับพี่น้อง ไปหาเบิ่งได้แล้วกดตามลิงก์ได้เลยนะครับ ทุกท่านนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพิ่นเริ่มโหวตตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 31 กรกฎาคมนี้ครับพี่น้องนะครับ ก็มีในส่วนของค่ายโตเกียวมิวสิคเนี่ย ในส่วนของเป็นคณะหมอลำยอดนิยม แล้วก็บอสบิ๊กก็ ได้รับเลือกคือกันครับพี่น้อง ก็คือเป็นศิลปินหมอลำชายยอดนิยมแห่งปีนะครับ อันนั้นเป็นอีกสาขาหนึ่งนะครับ ก็เข้าไปร่วมโหวตบอสบิ๊กได้ครับทุกท่านนะครับ แล้วก็โหวตค่ายโตเกียวมิวสิคได้เลยนะครับ หนุ่มอ๋องและข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากอีกรอบหนึ่ง ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ